โย่สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับมีเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ใต้คลิปผมทำไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับอันนี้มันมีให้เล่นแบบแนว Open World นะครับประจนภัยตามเกาะต่างๆกับในส่วนของเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องจะอยู่มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะนี่มีให้เล่นนะครับมุมบนซ้ายมือนะส่วน PVP ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือจะอยู่ด้านล่างขวามือเลเวล10ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะเป็นรูปดาบไขว้ตรงนี้นะฮะเรากดเข้าไปเลยอันนี้เป็นแบบ PVP นะครับคนดูนี่เราจะเอาลูฟี่หมวกฟางภาควาโนะคุนิมาลงสนามนะท่านผู้ชมนะไปเกิดตึง เอาเว้ยเอาเว้ย <coughs> บอกเลยว่า ลูฟี่โหดจัดนะคนดูนะ คอยดูคนดูบอกเลยไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาเลยนะพาฟี เย้ เฮ้ยโอ้โหเจอกับคินเอมอน เหยียบหนึ่งสวย นี่ อุ้ย สวยครับ อย่า นี่ สวยโดน นี่จัสโตเฟียสวย คินเอมอนนี่ถึกนะคนดูนะผมบอกให้ อย่าสวยโดน หมัดดิโอของกันนี่ เหยียบครับสวย อย่าสวย เหยียบ เอาเว้ยเอาเว้ยคนดู นี่เนี่ยสวย โอ้ย ฟืบแปลงร่างครับเกียร์สี่นี่เนี่ย ตับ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 แตก ฮ่าฮ่าฮ่า โกทีบอกเลยว่าลูฟี่ภาควาโนโคตรโหดแหละตอนนี้ได้ฝึกฮาคิริวโอนะท่านผู้ชมนะ แบมสวย สวย ของกัน นี่แน่สวยครับ อย่า โอ้ยเจอตัวพิษนะครับท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเอาเว้ย ไปครับ นี่เนี่ยติดฮาคิโอ้ยอุตส่าห์บิงฮาคิได้นะนี่คนดูเมื่อกี้เนี่ย เรียกฮาคิสังเกต โอ้โหตายคนดูอ้า <laughs> ว่าได้ฮิก เอาเว้ยไม่เป็นไรครับเรามีตัวรออยู่นะท่านผู้ชมนะ ปิ้วสวยครับ สวย หยอโจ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 สวย โอ้ นี่อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่คนดู นี่ช็อตเลยครับ สวยดีนะกระโดดหลบได้ skill มันดีนะคนดูผมบอกเลย วับ นี่ครับสวย เอาดิเอาดิบิงงงๆนี่ <laughs> โกตึงโกตึง เอาดิ สวยสับนี่โดนครับโจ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  สวยหลบได้ครับหลบได้แบบงงๆครับรอโคตรโหดอ่ะคนดูตัวเนี้ยนะครับมันอยู่ที่คนเล่นนะท่านผู้ชมนะว่าเล่นโหดขนาดไหนสวยอึช มาดิ สวยอุ้ย
拙者たちが見据える先にあるのはただ一つ。
โอ้โห โดนดักทางนะคนดูนางกดตีก่อนนะท่านผู้ชมนะ
もう口を閉じてください。
นี่ช็อตเลยเฮ้ยเอาช็อตไม่โดนเหรอวะติดตัวแดงเหรอ What โคตรโหดคนดู ซามูไรแม่งโหดจัดเลยนะ วาง นี่ดิสวย โดนเอาดิ อ้าวกดออกเลย <laughs> ลูฟี่เราโหดโพดคนดู เนี่ยก็อย่าประมาทนะคนดูนะบอกให้ถึงตัวมันโหดแต่ก็อย่าประมาทนะครับ อาจจะแพ้ได้นะท่านผู้ชมนะถ้าเราแบบประมาท ยูโรไหมตึก ยูโรไหม โคเต เอาละมา ปึ๊บ สวยนี่ดิ เหยียบก่อนครับสวยอุ้ยจะสโตเฟรียนี่เอาดิเอาดิ สวยนี่ดิ จะโอ้โห กำลังตึงเลยนะคนดูนะ สวยนี่เลยโดนฮาคิสังเกตเรากดทันพอดีนะจะเป็นติดฮาคิสังเกต นี่ทำให้แบบศัตรูสโลนะฮะท่านผู้ชมนะฮาคิสังเกตเนี่ย สวย โอ้ อ๋อ อุ้ยโอ้โห ว้า โอ้เรากดช้าไปคนดู โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาดิ เฮ้ย เอา อะไรวะคนดูกดไม่ทันเฉย What the heck <laughs> กดไม่ทันเฉย นี่เลยครับสวย โดนแตก <laughs> ไม่เป็นไรเรามีรออยู่นะครับรอเราโหด ว่าเอ้ยเมื่อกี้นี่กดไม่ทันได้ไงวะคนดูงงเด็กเลย โอ้ย นี่ช็อตเลยครับสวย เฮ้ย ครูมโอ้ยกำลังจะสับ เนี่ยทำไมเราอยู่บนฟ้าเรายังโดน skill มันวะคนดูงงว่าโดนได้ไง ว่าแต่เฮ้ โอ้ มันอะไรนักหนามันอะไรนักหนา โอ้ย อะไรวะ มันก็เวอร์เกิน นี่เลยครับสวยสับโดนครับ นี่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  สวย เอาเว้ย นี่เลยครับสวย โอ้ยอะไรวะคนดู เฮ้ยสับไม่โดนได้ไงวะเป็นไปได้ยังไงคนดู เฮ้ ผมนี่เล่นพลาดหลายหลายรอบนะ skill พวกเนี้ย นี่โดนครับ โอ้เนี่ยเมื่อกี้นี่ทะลุมาได้ไงวะ <laughs> งงเหลกเลย โอ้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 ปวดหัวแต่เช้าเลยนะอย่างเงี้ย นี่เลยครับสวย เฮ้ย โดนยากจัดคนดู มา แหวง ทำดีครับ สวยครับ สวย เอาเว้ยเว้ย โป่งแหวงแหวงสวย โดนแล้ว ว้า บากะ อะไรหรอนี่แน่ หัวเราะอะไรเรา หัวเราะอะไรเรา กดออกอีกแล้ว <laughs> มันรู้ว่ามันต้องแพ้มันรีบกดออกเลยอุ้ยอะไรวะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนี่โจเจอบิ๊กโคกเข้าไปครับถึงจะออกกันหมดน่ะ โอ้ยเจอตัวตึงโอ้วันแชงคูดอันดับ40ซะด้วยเอาอ่ะไอ้นี่โอ้โหทำไมรอบนี้เราเจอแต่คนมาไม่เจอบอทไม่เจออะไรเลยอ่ะ กดมาเจอแต่คนนะเนี่ย ว่าแต่เฮก สวยปึ๊บ สวย นี่แน่จัดโซเฟียสวย โอ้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  สวยครับ นี่ นี่ เหยียบก่อนครับสวย นี่สวย โดน ไม่โดนได้ไงวะอันนี้ นี่อุ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ แตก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  มา นี่โดนครับหมัดปืนกลแกตลิงกัน เอ้ย เหยียบโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเรียบร้อยครับปู ปูได้ตายไปแล้วเกียร์สี่หมัดของกันริวโอฮาคิราชัน ปิ้วแพ้สิมัดกาแล็กซี่เจอมัดริวโอของกันเป็นไงนะ <laughs> ถึงกระเตรกถึงกระเตรกไอ้ลูฟี่เราโคตรตึงอ่ะ แบม นี่สวยครับโอ้โอ้ ผมว่านะมันต้องเคาน์เตอร์แต่เราลืมนะครับเราประมาทเกินไปหน่อยเราเลื่อเราเลื่อต้องพูดอย่างนี้ ปึ๊บนี่สวยเลื่อไปหน่อยอ๋อ เลื่อไปหน่อยเลื่อโอ้ยโอ้เฮ้ยเอ้า อะไรวะ เมื่อกี้เนี่ยเราบิงสูงแล้วนะทำไมยังโดนว่า skill อ่ะโอ้โหเวอร์เกินเวอร์จัด สวยสับก่อน นี่สวยเป็นไงล่ะ skill หลบตึงๆ ปุ๊บ สวยเรียบร้อยครับ เอาดิเอาดิ งงอะดิงงอะดิ เอ้ยเอ้ย นี่เลยเป็นไงล่ะงงอะดิเอื้อ โดนพี่ก็มีทำไมหรอนี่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  เรียบร้อยครับจบแบบตึงๆแค่นั้นแน่ <laughs> เอาดิเอาดิ ปึ๊บอุ้ยนี่อย่างเงี้ยนะ ช็อตก่อนครับ สวย เว้ย สวย สวย มาดิ ปึ๊บ นี่แน่ตีก่อนครับคนดูผมเกือบไปแล้ว โดน ครูมเฮ้ย ยังโดนไปข้างๆมันนะเหอะ อะไรเม เอาว่าเอาเรื่องจัดเป็นงานอยู่นะนี่ สวย พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โหโอ้โห เชงมันตีเร็วตีไวนะเพราะฉะนั้นต้องระวังอันดับ40หรอวะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ โอ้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  นี่อันดับ40หรอก็ไม่เท่าไหร่นะ เว้ย ไปกดโดนอะไรมันวะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ถ้ามึงแพ้นี่ไก่กาลาลี่นะบอกเลย เฮ้ย นี่เลยครับสวย เฮ้ย เวอร์จัด เวอร์จัด เฮ้ยกูแพ้ได้ไงวะเนี่ยคนดู <laughs> พี่แพ้ได้ไงวะคนดูอะไรวะ โอ้โหเอาจริงมามันสมกับที่มันมีอันดับมันนั่นแหละนะครับอันดับมันถือว่าใช้ได้อยู่ในนี่อันดับ40เลยนะผมพลาดที่แบบว่าผมเลื่อนเล่อไปหน่อยนะครับประมาทต้องพูดอย่างนี้ประมาทไปหน่อย เวอร์เดอร์ฮิก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูเอาไหมเอาไหม โลไม่ตึกตึก ตึกโลไม่ตึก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 โลไม่ ปั๊บเหยียบหนึ่งสวย ลูฟี่โนตึงเราโหดอยู่แล้วเอาดิจะสโตนเฟีย นี่สวยครับ สวยครับสวยนี่เนี่ย เจอติงของกังเข้าไป อารมณ์ไม่อารมณ์ไม่ มาเด้มาเด้ เจอหมัดหมัดของกังริวโอเข้าไป นี่แน่ นี่แน่ ว่าแต่เฮกนี่เก็บ stat ดีมากเลยนะคุณดูนะ ว้าวเกือบไปแล้วนี่มันมีแบบการแตะอันดับขั้นของ skill ด้วยนะท่านผู้ชม โหดโหดตัวนี้โหดโจมตีระยะไกลดีจัด ผมบอกเลย เจอตีงใหญ่สวย สวยครับ มาเว้ยนี่ ติดตัวแดงนะของกันตัวเนี้ย ชงตีงังใหญ่ แต่อุ้ย สวยครับ นี่ดีดเลย โหดโหดเอาอะ <laughs> ใจได้ใช้ได้ลูฟี่เราโหดจัด อาลองอาลองอาลอง โดนหมัด เก็บ stat ก่อน นี่แน่ นี่อาลองอาลองเธอเป็นไงล่ะติดตัวแดงครับ skill ติดตัวแดงเยอะอยู่ลูฟี่อ่ะ ปะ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 โหตึง นี่แน่โอ้โหโดนดาบย้อนมาดาบนั้นคือสนองสวยปะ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  นี่แน่ดีดเลยสวยแปลงร่างก่อนครับอ๋อ โดน อาลองก็อาลองเถอะเหือ มัดเกียร์สี่ของกันกริวโอฮาคิราชันปิ้วแพ้สิ มัดทัดเชยคนดูเดียดหัวแบมโดนโอ้โหโคตรใหญ่เนี่ย บอกเลยตายหมดอะโดนเข้าไปนะ เฮ้ย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำยายจะคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคิร์ตตึง